mm เปิดแอร์แค่นี้ก็มาตีหลงตอนพี่เข้มเขาเป็นพี่ก็ยกก็เลิกพี่เข้มนี่แหละตากแล้่แหละตาปิดปากมากให้เราเนี่ยไม่ต้องพูดเเจ้าแชร์เลยอลิด อระเดนพูดต่อเลยลูกพ,พูดกับพี่อารินเร็วเคลียให้เข้าใจกันก่อนอเหตุใด้หรออะไอ่ะแค่อยากขังสอนขังสอนใครแข่งสอนใครใครถามใค่จะมั้งเนี้